เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีท่านผู้ชม
มาแล้ว
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับว้าย
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนสามคน <laughs> SledyTubbies โอ้ย
เมาส์เร็วจังวะ
ตัวไหนวะโต้
สวัสดีครับ
ไม่รู้ตัวไหนแต่แต่ที่รู้ <laughs> ไม่รู้ตัวไหนว่ายังไม่เหมือนกันหมดเลย
เฮ้ย
กูอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
เหรอโอเคโอเคกูกูอยู่อ่าอยู่ห่างไกลเลย
เออโอเคเห็นแล้ว
เออเออเออเดี๋ยวแม่งเดินปนๆกันแม่งก็มั่วกันอีกอะ
เหมือนกัน กระโดด
เฮ้ย
เอาไงเอาไงเอาไง
มา
มีอะไรจะบอกเว้ย
แต่วะ
frame rate กูวิ่งไม่ถึงสิบ
เฮ้ยเจอเจอ
โอ้เหมือนกันแหละ
เหรอ
คัตตาเจอคัตตา
เหมือนกัน
เฮ้ยเจอคาตาเก็บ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 โอ้เยี่ยม
ครับ แล้ว เก็บเลยเก็บเลย
โอเคโอเคเราหากันต่อไปเว้ยจะโชว์มึง
คัตตา มันยังอยู่เหมือนเดิมคัตตา
มึง เอ้ยแต่เออกูก็เห็นอยู่เหมือนเดิมเว้ยแต่เราเก็บไปแล้วเว้ย เก็บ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 โอเคมันยังมันยังโอเคเราเก็บไปแล้วเว้ย
เขาอยู่ไหน
เออเก็บไปแล้วกูเนี่ยเก็บ
เฮ้ยจะโชว์มึงเดินมึงเดินไปไหน
อ่ะพวกมึงอ่ะอย่าเดินห่างกันดิ
เฮ้ย
เอาไงเอาไงเอาไงเล่น
โอเคโอเค
เมาส์มันนั่นมากเลย
ไงเล่นไง
โอเค
เฮ้ยดูรอบๆก่อนเดี๋ยวมันเดินมาหานะเว้ย
เออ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 เฮ้ยมาเป็นผู้นำเองเว้ย
มึงตัวไหนเนี่ย
อยู่กับใครบ้างเนี่ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้ ย
แม่โจ้โอลาล่าแม่โจ้จิกโอ้โ
มึงตัวไหนเนี่ย
มา
ห
ที่เพลงเลย
โต้ตัวไหนเนี่ย
กูตัวไหนไม่รู้กูกระโดดเดี๋ยวกูกระโดดเดี๋ยวกระโดดกระโดดกระโดด
เอาเออเห็นละเห็นละ
กระโดดกระโดด
เลยเดินเลยเดินเลย
โอเคโอเคโอเค
เจโชตามมาเจโชตามมา
อย่าหนีกันนะเว้ยตะกี้กูลองเล่นกับไอทีนแล้วไหม
ไม่ใช่ ใส่หูฟังอยู่นะเนี่ย
กูกูตัวกลางนะเว้ย
จริงๆไม่ได้เปิดแล้วเอ้ย
เจโชปิดทางนะเว้ย
อะไรมึงเอ้ยอะไรเจโช
เจโชมาอยู่กลางวะ
โอเคครับเจโชนี่ก็คือคุณอ่าเพนพังกี้หรือพิงพังกี้วะเฮ้ย
พิงฮังกี้
เออพิงพังกี้นะครับ เดี๋ยวจะเอ้ยจะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยไม่อยู่ไม่เอ้ยมันอยู่นี่วิ่งฟาลาบ
วิ่งแยก
วิ่งฟาลาบไอ้เหี้ยแยกกันมั่วแล้ว
วิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่
เลย
โอเคโอเคได้ไงได้ไงเอ้ยใครวิ่งตามกูวะ
เฮ้ยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเป็นชุดมาเป็นชุด
เอ้ยโอ้ยวิงกี้วิงกี้มาอย่างวะ
เห็น เห็นอยู่ไหนเจโชอยู่ไหน
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าอยู่กับไอทีนะตอนนี้
เจโชสับสูญ
จะโชว์หายสับสน เอ้ยโอ้โห
โอ้
อ่านเลย เฮ้ย
น่ากลัว
พิกซี่ลาลา
ตอนนี้ไม่ต้องภารกิจไม่หาคัสตาร์ดแล้วตามหาเจโช
เออตามหาเจโชดีกว่า โอ้ยถ้าจะ
ไปอะ
โตนำ
โอ้ เดี๋ยว
อย่าถอยหลังดีหลอนเฮ้ยข้างหลัง
นะครับ เอ้ยข้างหลังกูเหรอวิ่งดีกว่าเฮ้ยคุณทีนแล้วจะหันหลังลงไป
เหมือนเดิม
อุ้ยมันข้างหลังข้างหลังเห็นไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับคุณเห็นไหมครับคุณเห็นไหมครับเห็นไหมครับนั่นนะครับอาเบะม่วงกูไปแล้วไม่อยู่เลย
วิ่งดิวิ่ง เยี่ยมวิ่งรอกูด้วยวิ่งเลย
โอ้ยเร็ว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 
วิ่งนำแล้ว
โอเคโอ้มึงโอ้มึงใส่เกียร์มาไอ้เทเลทับบี้สีเทา
ไม่เจอมึงเลย
โอ้ยแม่งน่ากลัวไอ้เหี้ย
ตัด
โอ้ยพระเจ้าอุ้ยโอ้
สั่นเนื้อทั้งตัวโอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โตจากหลงทางนะเนี่ย บอกให้เจโจพูดไมค์ดังๆหน่อยดิกูไม่ได้ยินเลย
อะไร
ได้ยินมันชัดยัง
โอ้โห โตตามกูมาดิ
เออกูตามอยู่
เองคาตัดเอง
ตอนพูดเดี๋ยวพูดพูดให้มันได้เสียงดังนิดนึงให้ได้ยินหน่อย
โอ้
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โหอันนะ
เอ้ยเอ้าเจโชเก็บสกายเอ้ยมึงเก็บคัตตาร์ดเหรอ
เออ
นั่นไง <laughs> ไม่น่าทำไมมันถึงลดเหลือหนึ่งเหมือนเดิม
เอาทำไมวะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันสงสัยเวอร์ชันมันยังไม่ปรับให้แบบไอ้นั่นมั้งแบบตัวเกมอะ
หรือว่ามันใช้ของของแต่ของแต่ละคนวะ
วะ เมาส์แม่งไม่ดี
เออมั้งของใครของมันมั้งเนาะ
เฮ้ยเหมือนเห็นตัวแม่งว่ะ
ทำไมเมาส์กูมัน
จังแม่งเถอะ <laughs> วิ่งต่อ
มึง control ยากว่ะ
หาเจโช เจโชอยู่ไหนวะบอกบอกลักษณะสถานที่มาดิ
ไหนวะ นะ
มันได้ยินกูไหมเนี่ย
เฮ้ยมันได้ยินเว้ยเพนพังกี้ครับคุณเป็นพังกี้อ่าเป็นภูเขาอุ้ยเป็นภูเขาเฮ้ยเราอยู่ตรงภูเขาสีเขียวเว้ย
เขา เล็กๆอ่ะ
ทีนเดินล้อๆไปเว้ยเดินล้อๆกันเว้ย ระวังเจออาเบะม่วงนะมึง
อยู่ตรงเออมันมีเขาเลยแหละ
โอเคโอเคกำลังเดินล้อๆหาเว้ยใจเย็นไม่ต้องรีบมึง
เขาอยู่ฝั่งซ้ายของหน้าจอหรือฝั่งขวาวะ
มันเดียว
เจโช
เอามา
เจโช
อ่ะ
ภูเขาภูเขามึงอยู่ฝั่งซ้ายของหน้าจอมึงหรือฝั่งขวา
โอ้ อยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
คือกูรู้อยู่ข้างหน้า ไม่คืออ่ะคือให้ให้มึงเลือกสักข้างหนึ่งมึงจะเอาภูเขาอยู่ข้างขวาหรือข้างซ้ายมึง
ซ้ายซ้าย
โอเคซ้ายเอางั้นเราเดินวนขวาเว้ยเอ้ยเฮีย
โอ้ <laughs> เออ
ซ้ายเอ้ยเดินไปทางเดินดีกว่าทีมปะ
เฮ้ยหรือว่าถ้ามันหันหลังมันก็ต้องแบบอยู่ซ้ายขวาไม่เหรอวะมันอยู่ที่ทิศทางที่มันหันไม่ใช่เหรอวะ
กูว่า
เออว่ะ เจโชเอาเอาเป็น
ไป
เดินล้อนี่แหละ
ว่ามึงเดิน <laughs> เอาเป็นว่ามึงยืนอยู่นิ่งๆดีป่ะวะมึงจะโดนอาเบะม่วงไล่ไหมน่ะ
ไป
มึงยืนนิ่งๆอ่ะมึงหันรอบทิศอ่ะ
ตาม ไป
เออเออ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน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 
ไม่มาตามหากูเลย
โอ้ยเจโชกระโดดโอ้กระโดดดีใจ
เฮ้ยเอ๊ะตกใจเอาพวกมึงเองเหรอ
กระโดดกระโดดดีใจโอ้โหดีใจสัตว์กระโดดเลยครับไฟส่อง
ไป
frame rate วิ่งไปถึงสิบสัตว์คอมกากชิป โอ้ใครแม่งตื่นดึงเฟซมาลังสรรค์
โอ้
ลังสรรค์ไอ้เหี้ยลังสรรค์คุยเหี้ยเลยกู โอเค
เอาหาหาใครนำใครนำ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครเป็นใครไม่รู้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวกูกระโดดอยู่กูกระโดดอยู่
โอเคโอเคครับ
ใครนำใครนำ
นี่กูอยู่ใกล้มึงอะ
เจชงเดินมาดิ
เจโชมึงจะ มึงส่องหากบไว้สัตว์ เจโช เฮ้ยเจโชมันหลุดปะวะ
อยู่วะเนี่ย
เจโชหลุดเหรอ
อยู่ อยู่อยู่
อยู่อ่ะแล้วมึงยืนซอยขาหากบอยู่งั้นวะเฮ้ย
เมาเฮ้ย
อุ้ย
เมาอ่ะ
เมาส์ออก
ไม่มีอะไร
เมาส์เสียเหรอโอ้กะโหลกครับ มึงมึง
มาแล้ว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 
อะไรมาอะไรมาอุ้ยเหี้ยโอ้กรีดโอ้มันกรีดอัดมันกรีดอัดโอ้
วิ่งวิ่ง
วิ่งครับวิ่งครับ
ตัวไม่โผล่มาตรงเจโช
ร้องหาพ่อมึงเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โหโตโตเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเจโชอยู่ข้างหลังเจโชอยู่ข้างหลังเออข้าอยู่ใกล้เองอาทิตย์
โตเนี่ย
โอ้
โอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้
โอ้โหมึงจะ
มาแล้ว
โอ้โห
ใครเนี่ยใครอยู่กูเนี่ยใครอยู่กู
มันร้องไห้ทำไมเนี่ย
โอ้โหแม่เจ้า
รอด้วย
เอา
รอด้วย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
กูตามใครอยู่วะเนี่ย
อุ้ยตามกูอยู่ไอ้เหี้ยคนลุกว่ะแต่คนไข้ลุกกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ล่วง
โอเคครับโอเคครับ
มึงอยู่ไหน ลงก็เจโชยแล้วนี่โตเนี่ยโตเนี่ย
ใช่แล้ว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 กระโดดให้สัญญาณที่ทีนวะเนี่ย
เฮ้ยอยู่
มึงอยู่ไหนวะอ้ายเหี้ยโมจะกระโดดเดี๋ยวเมื่อกี้อัดหน้า
ข้างหลังมึงอะ
กระโดดครับวิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็วปะวะ ไม่รู้ อุ้ยเอ้ยโอ้ย
โจเจโชหาย
เจโชมึงอยู่ไหน มึงนี่ชอบแตกฝูงกับเพื่อนตลอดเลยนะ
ไม่มันไม่ออนสกายวะ
หลุดหลุด
โหลดเหรอ
เออ
วายเน็ตกาก
โอ้
รหัสไหนวะ
หลุดแล้วมันพูดกับมึงได้ไงเนี่ย
ไม่คือเออว่ะสงสัยไม่ได้เป็นเพราะเน็ตหลุดหรอกมั้งสงสัยเป็นเป็นเพราะเกมหลุด
เออเฮ้ยเฮ้ยยังเดินตามอยู่เฮ้ย
เดี๋ยวมัน อุ้ยโอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจอยอุ้ยโอ้โหเจโชเดี๋ยวมึงรีบจอยเข้ามาเลยมึงรีบจอยเข้ามาเลย
มันไง มันโฮสมาใหม่ได้ปะมันจอยจอยเข้ามาใหม่ได้ปะวะ
ได้ได้จอยเข้ามาใหม่ได้เลยตอนนี้เราวิ่งกันอยู่มันก็จอยได้เว้ยเฮ้ยทีนมึงอยู่ไหน
สองห้าจุดสี่ศูนย์ใช่ไหม
อยู่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย
จุดหนึ่งสี่ศูนย์
ถ้ากูหยุดไม่งั้นเดินตามกูอยู่ปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
มันเดินตามอยู่ปะวะ
มัน
มาแล้ว พระเอกจะมาแล้วพระเอกต้องมาตอนที่หลังสุด
เหรอ
มายังเน็ตเน็ตเน็ตหลุดหรือเกมหลุดเนี่ย
ไอเจโชเกมหลุดเว้ยมันกำลังเข้าได้ยินเสียงมันว่าไอทีน
เออได้ยินได้ยินได้ยินบางครั้งว่ะ
เออเออ เออมันบอกว่าพระเอกกำลังมาที่อะไรของแม่งนี่แหละ
อันนั้นน่ะได้ยิน
เออเออ
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
สี่สอง
เหม่อมองฟ้า ทำไรทีนทำไรอ๋อตอบตอบเฟส
ชาติที่เราจะ ได้เล่นไหมเนี่ย
ทีนมันอยู่บนคอมึง กูกูพูดเล่นไอ้ไอ้เหี้ยมาจริงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาจริง
เฮ้ย
<laughs> อูแม่งกรีดอัด
โตโตวิ่งโต
เข้าไม่ได้
อู อูอูอูไอ้เหี้ยตะกี้กูหลอกมึงกันน่ะเอ้ยเจโชเข้ามาแล้วเว้ย
หลอกมึงนี่แม่งมาจริงว่ะ
โอ้
<laughs> โอ้ยแม่โจล่ะล่ะ
ฟ้ามึงตะกี้สาบานมึงหลอกกู
อ้าวอ้าว อ้าวอะไรอ่ะใครมาอยู่บนหัวกูเนี่ย
ใครอะ
ใครห่ออยู่วะ
ใครห่อวะ
ดูอะ
ตะกี้มึงหลอกกูเหรอ
นี่กูกับไอทีนเดินกูเอ้ย
โต
เอ้ยสุดแมปไหวอะ
เป็นร่างอวตารกูเหรอ
เฮียมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยไหนไหนเหี้ยวิ่ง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 ลาลาลาลิลาลิลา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 
สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเมืองที่
อยู่ไหนโต้
ลาลา
สอง
กูอยู่ข้างหลังมึงข้างหลังวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องห่วงกูไม่คลาดสายตาอยู่แล้ว
มึงอยู่ไหน
ลาลาลาลิลาลิลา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 
กี้มึงหลอกกูโต้สาบานว่ามึงหลอกกู
เออตะกี้กูหลอกมึงจริงเว้ยแต่มันอยู่แต่พอมึงมาปุ๊บ
กันวะ
เฮียพอกูกดมาแม่งโผล่มาตรงหัวกูพอดีเลย
แม่งมาพอดีเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนครับ อยู่กันไหนกันเนี่ยเอ้ย
กำลังเดินหนีเหี้ยกูแม่งขี่คอ
นี่นี่ก็ทักเฟซกูจังเลย
ลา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 
ใครวะ นะครับ ตอนนี้ปิดทุกอย่างครับไลน์ก็ปิด
โต้
เอ้ยมันแหลกไอ้เหี้ยมันวิ่งปุ๊บหลุดโลก
เออแม่งแหลกอ่ะ
เออแหลกแหลกนึง
เออ เพราะเพราะเป็นเพราะ
โตอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังมึงอยู่ข้างหลังมึงไม่ต้องห่วงกูไม่คลาดสายตาจากมึงอยู่แล้ว
เนี่ย
หาเจโช
ไปทะเลกัน
จะโชว์อยู่ทะเลเหรอ
ไม่รู้ยังไม่อยู่อยู่ในป่า
เฮ้ยเจอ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 คาตาคาตา
เฮ้ยคาตาเก็บเก็บไม่พลาดเก็บเยี่ยม
ที่อะไรเนี่ย
อะไรวะ
สอง
อุ้ยโอ้
อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยข้างหลังกูอู้ขลุกอุ้ยขนลุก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 ไอ้สัตว์
เจอแล้ว
โอ้ no
พอเลิกคิด โอ
ไม่น่ากลัว
้
เหมือนได้ยินเสียง
โอ้ยเจอกระต่ายปุ๊บเจอปั๊บเลย
อยู่ตรงภูเขาอ่ะ
ภูเขาเหรอ ภูเขาอีกแล้วเหรอมึงเป็นอะไรกับภูเขาปะเนี่ยเฮ้ย โหตื่นดึงครับ
เอาละครับ อันนี้มึงอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใช่เลย
ตัดตรงนี้ออกนะครับอันนี้นักเดินทางของเราหายไปคนหนึ่งนะครับ
<laughs>
<laughs> ชิบหาย
คุณสังเกตเสียงเพื่อนผมนะครับเสียงไอทีนเนี่ยไอเนี่ยเสียงแม่งโคตรเหมือนชอเชฟอะไหนพูดดิครับ
สวัสดีครับ
นะโคตรเหมือน <laughs> พบกับกระผมชอเชฟไหนพูดดิ
พบกับกระผมชอเชฟ
โอ้มันเหมือนจริงนะเว้ย
เฮ้ยเหมือนว่า
<laughs> ไอเจโชหัวเราะเลย
นี่แม่งพี่เชฟมาเองครับ
นี่มันน้องพี่เชฟอุ้ยโอ้โหโอ้โห
เราจะขาโอ้ย อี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 อะไรเมื่อกี้มิกกี้จิตี้
เฮ้ยอย่ามาอยู่ตรงนี้ดิแม่งมามึงจบนะเว้ย
ลาล่าอีลาล่า
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยติดติดหิน
มันมาว่ะ
ไหนวะไหนวะไหนวะมึงหลอก
วิ่งตามกูมาต้องวิ่งตามกูมา
วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
ไหนกันหมดวะ
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังกูวิ่งแล้วครับไม่รอด อุ้ยเสียวหลังชิบหายลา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 
แตกเขาแล้วเนี่ยเขามึง ไหนมีแต่ต้นไม้อะ วิ่งตามอยู่ปะเนี่ยวิ่งตามอยู่เปล่า
ตามอยู่เอ้ยหลุดแล้ววะไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วครับผม เอ้ยเหี้ยมึงหายไปไหนชิบหายแล้ว วิ่งหลุดกันแล้วเว้ยเอาแล้วมึง
เอาเว้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเนี่ยแหละคือ
เอาเว้งอยู่กับกู
ไหน
ปัญหานะครับตอนนี้เรา
เว้งอยู่กับกูแม่งตามกูมา
ตอนนี้
ไอ้โต้มึงอยู่ไหน
<laughs> ตอนนี้คุณชอเชฟสอง <laughs> ชอเชฟสองร้องร้องจะเป็นหมู
อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้กำลังหลงกันหมดอะไม่มีใครอยู่กับใครแล้วตอนนี้
แต่ไอ้นั่นน่ะอยู่กับกู
ไอ้ ไอ้อาเบะม่วงอยู่กับมึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ไม่ได้อยู่กับกู
เฮ้ยยังไม่ไปมันยังไม่ไป
เฮ้ย
มันยังไม่ไป
เอาเป็นว่า
กูยังไม่เจอแม่งเลยอ่ะเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหไม่
มึงหาคาตาเจอกันมั้งยังวะ
อุ้ยชิบหายชิบหายติดร่องหินไอ้ชิบหาย
เฮ้ยลองหินลองหิน
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลุดว่าหลุดยัง เฮียอยู่ไหนวะเนี่ย
เออกูกำลังเดินเลาะตามภูเขาไปอะตอนนี้อยู่ตรงภูเขาเขียวอุ้ยโห
เอออยู่ภูเขาเขียวเว้ย
ภูเขา เหรอ
ต้นไม้ใบหญ้าภูเขาเขียว
อุ้ยอุ้ยใกล้ถึงแล้วดิกูกูก็ใกล้เจอมึงแล้วดิเจโช
ภูเขาเขียวอยู่ไหนของพวกมึงเนี่ย
<laughs> เอาเป็นว่ามึงเดินเลาะมาเรื่อยๆมึงก็จะเจอเองอะครับผม
กูอยู่ทางตรงกลางอ่ะที่แม่งเป็นพื้นอ่ะเป็นพื้นดินเลยอ่ะ
เป็น เป็นทางเดินเลยน่ะเหรอ
เออทางเดินเลยอ่ะ
กูว่าไปหาคุณทีนดีกว่าครับ
เอา
<laughs> ของคุณทีน
กูเว้ย
ของคุณทีนผมว่าของคุณทีนหาง่ายกว่าอีกนะมันมีทางเดินด้วย
ไหนแล้ววะ
จะโชว์เดินลุยเข้ามาในป่าเลย
ลุยมาเลยเนี่ยอยู่แถวนี้แหละวนๆอยู่ตรงเนี้ย
เอา
อยู่ข้างต้นไม้ใหญ่
อยากจะบอกว่าตอนนี้ frame rate วิ่งแค่ห้ากับหกครับตอนนี้ครับ
เออ
ภาพแม่ง
อยู่ตรงหินนะเว้ยอยู่ตรงหิน
โอเคโอเค ตอนนี้ภาพแม่งสุดๆไปเลยครับ
ครับไม่
กูต้องหมุนรอบทิศเนี่ยเดี๋ยวมึงโผล่มา
มึง <laughs> มึงอยู่มึงอยู่ตรงหิน
ฝัก
มึงอยู่ตรง
ยากที่หา
แล้วหินมันมีกี่ลูกวะนั่นเฮ้ย
ตรงนี้เลยเนี่ยที่แม่งมีต้นไม้ใหญ่ๆเลยเดี๋ยว
เราจะเจอกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้คาตาดครับเก็บอุ้ยอยู่ทางเดินแล้วครับอยู่อุ้ยโห
เดิน โอ้ย
เฮ้ยจะชมเจอเหรอ
เปล่ากูตกใจ
ไอ้เหี้ย
ทางเดินหินหินเออกู
อยู่บน
เฮ้ย
กำลังเดิน
ต้นไม้กูอยู่บนต้นไม้
เฮ้ยเราเจออ่า
อ้าว
เครื่องผลิต
มาเฮ้ย
เอ้ยเราเหมือนเจออะไรสักอย่างก็มีควันขึ้นก็เหมือนเครื่องผลิตคัสตาร์ดเค้ก เฮ้ยเราไปไปไป
ไอ้จุดตรงนั้นเราผ่านแล้วไม่เหรอวะ
เออว่ะผ่านตรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอุ้ยเหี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 ้ย
โอ้โห ของใจ
โอ้ยกรีดกรีดอัดหูใหญ่ผมอยากจะบอกว่า
เหี้ย
แม่งเออโห
แม่งหันหลังไปเจอเลย
กรีดกรีดกี่ทีขนหลังกูลุกทุกที
อยู่ไหนวะเอ้ย
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อ้าว
ตอนนี้กูวิ่งหนีมันมา
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทางเดินดินเนี่ยแหละ
เออทางเดินดินเหมือนกัน
ตรงที่มีคัสตาร์ดเค้ก
ตอนนี้กูหลุดทางเดินดินมาแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหทิงกี้วิงกี้
ที่มันมีคัสตาร์ดเค้ก คัสตาร์ดเค้ก
ตอนนี้กำลังเดินอย่างมั่นใจครับ
ที่มันมีคัสตาร์ดเค้กด้วยอ่ะเอ้ย หาหน่อย
คาตา มึงอาจจะเห็นคนเดียวหรือเปล่าคุณพิงค์พังกี้ อาจจะเป็นไปได้นะครับผม
มึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
กำลังเดิน
ทางดินมันก็ใหญ่ไหม
เออแม่งจะแยกไปไหนเยอะแยะไม่รู้
เอาไงดีจะนัดเจอตรงไหนดี
เออ
ง่ายๆเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วใครใคร
เออโอ้ยเจอแล้ว เฮ้ยนี่กูเองครับกระโดดให้สัญญาณกระโดด
เฮ้ยต่อให้สัญญาณ
โอ้โหเจอไก่ทีนเจอกับคุณทีนอีกแล้วครับผมคุณเจโช
ไป ตรงไหน
คุณ อยู่ทางทางเดินไว้ทางเดินไว้เอ้ยเดินไอทีนทีนเดินทางเดินกันมาเรื่อยๆป่ะ เอาเป็นว่า
เดี๋ยวแม่งวนกันนะเว้ยเหี้ย
นี่เราก็อัดมานานพอสมควรแล้วเอาเป็นว่าถ้าเจอเจโชเมื่อไหร่ตัดคลิปดีกว่าวะ
เออ
เออเออ เอ้ย
ภารกิจตามหา
แต่เดี๋ยวก็หลุดกันอีก
เดินเดินทางเดินเรื่อยๆ
ยิงพังกี้
เออครับตอนนี้ภารกิจไม่หาแล้วคัดตรงคัดตาดหาแล้วแม่งก็ลดหาแล้วแม่งก็ลด หาคุณพิงพังกี้ดีกว่า โอเคครับ
ตอนนี้เหมือนอยู่ตรงเหมือนแม่งเหมือนสุสาน
กำลังรออยู่
อุ้ย
อุ้ย
ใต้ต้นไม้
อื
เฮ้ยนี่มันบ้านนี่ว่ะ
ม เฮ้ยอุ้ยบ้านเอ้ยบ้านเทเลทับบี้โอ้ทิงกี้วิงกี้โอ้โหเอ้ยขึ้นโอ้ขึ้นไปข้างบนเลยครับผม
ขึ้นไปบนนี้ขึ้นไปบนนี้
โอ้แล้วมึงได้ตามหากูแล้วเหรอ
ไม่พลาด
เอ้ยเข้าไปในได้ด้วยเข้าไปข้างในได้ด้วย
เฮ้ยเข้าไปได้ด้วยเหรอวิเข้าเข้าโอ้ไม่พลาดเยสคาตาอยู่ข้างในเว้ยอุ้ยคาตาอยู่ข้างในเก็บเก็บเก็บได้แล้ว
นี่มีเครื่องดูดฝุ่นด้วย
อุ้ยมีเครื่องดูดฝุ่น เยสเอ้ยเครื่องดูดฝุ่นเว้ย
เก็บยังเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เฮ้ยนี่มันศพนี่ว่ะ
ตอนนี้หลงนะครับโอ้โห
อุ้ยเฮียเอาเจโชเอาแพ้โอ้ยมันอยู่ข้างในเหมือนกันไอ้เหี้ยโอ้
อ้าว คลิปเลยครับ
โอเคครับผม
เริ่มเล่นใหม่เลยดีกว่าเริ่ม
โอเค เออมันเริ่มใหม่เลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันต่อคราวหน้าแล้วกันตอนนี้แม่งหลอนสัตว์โอเคครับบ๊ายบายท่านผู้ชม